ตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะก็ที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะก็กำลังมีการถกมีเถียงอะไรกันต่างๆนะคะคิดว่าประมาณตีสี่วันนี้ยังเถียงกันไม่จบแล้วก็ประมาณสักตีห้าก็ยังจะไม่สามารถโหวตนายกรัฐมนตรีได้เพราะฉะนั้นใดๆก็คือว่านะคะณเวลานี้กำลังมีการนะคะพยายามกันอย่างเต็มที่ในการที่จะนะคะขออภิปรายขอด่านิดนึงขอแซวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ขอเรียกเรตติ้งนิดนึงแล้วก็ขอโกงราคาค่าตัวกันอีกนิดหน่อยตอนนี้ประมาณสักสองกระสอบยังไม่พอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องจ่ายกันให้ครบก่อนเดี๋ยวค่อยไปนับศพสสกันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะกำลังวิ่งกันให้ว่อนเลยนะคะจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะเครื่องบินที่ไปลงดูไบนั้นก็ไม่รู้ว่าไปแล้วก็มีการไปไปเบิกอะไรไปเบิกถุงปุ๋ยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะต้องหอบถุงปุ๋ยใส่เครื่องบินกลับมาไหมถ้าเกิดเครื่องบินกลับมาในวันนี้ก็เท่ากับว่ามาพร้อมกับกระสอบปุ๋ยนะคะแต่ถ้าเกิดเครื่องบินไม่หันหัวเรือกลับมาวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็แปลว่านะคะกระสอบปุ๋ยนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้มากับเครื่องบินแต่ขณะเดียวกันไอคนที่จะไปเอากระสอบปุ๋ยที่ดูไบก็ไม่กลับมาแล้วเนี่ยก็แสดงว่าตัวใครตัวมันนะคะแปลว่าตัวใครตัวมันนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่กำลังชักกระเยาะกันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในเวลานี้เพื่อที่จะดึงเวลาแล้วก็ถ่วงเวลานั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นการถ่วงเวลาสำเร็จหรือไม่นะคะและขณะเดียวกันตอนนี้โผครม.เริ่มว่อนแล้วนะคะทั้งหมดนั้นเป็นข่าวบันเทิงค่ะ